ต่อไปนะครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณแม่นิออคำปา วางเลยวางเลย ต่อไปคุณแม่นิออคำปานะครับ
คุณนีโอเข้ามาเลย อันนี้ก็ชื่อหมู่นั้นจะอันนี้ชื่อของเจ้าคนบ้าน
ครับ
ก็จะเอาคน
แล้วก็
ก็จะห้ามมาที่ห้างมา
อันนั้นเอาขึ้นวางแตนเลยนะครับ
ของคนบ้าน
ครับ
ก็จะห้ามมา
ต่อไป นะครับ คุณแม่กุหลาบช้างลี้นะครับ คุณแม่กุหลาบช้างลี้ ต่อไปคุณพ่อสมเพชรมุนทา นะครับคุณพ่อสมเพชรมุนทา อันนี้คุณแม่กุหลาบช้างลี้ตัวแทนเอาวางข้าง ครับ เอานะเอาวางขึ้นแตนเลยเอานั้นขึ้นแตนครับ ต่อไป คุณพ่อสมเพชรมุนทา ครับ คุณพ่อไพบูลย์บุญแก้วต่อไปนะครับ คุณพ่อสำราญสัญชาติไทยนะครับเตรียมมาเลยนะครับ คุณพ่อจำแดงบุญไทยใหญ่ เตรียมมาเลยเนาะ คุณพ่อสมานธานา ครับ คุณพ่อสิงห์คำประดิษฐ์ ต่อเรียงต่อมาเลยนะครับคุณแม่บัวเขียวคณะเพิ่ม คุณแม่พนิดาวิจิตรนะครับ ตัวแทนคณะครูพานโรงโรงเรียนบ้านแม่สุรินทร์นะครับ เรียงมาเลย คุณนายพินทองวิชิตตระกูลนะครับ คุณนายพินทองวิชิตตระกูล คุณแม่กองคำแซ่ดานนะครับ คุณแม่จันโสมหลักมั่นนะครับ เอาออกมาทางด้านนี้ครับออกมาทางด้านนี้เลย เดินโค้งออกไปเลยครับ ครับ คุณแม่จันสมหลักมั่นนะครับ
คือว่าจะโวยไปอีเนาะครับ
คุณ
ที่คืนมาได้มันจะโจรกัน
ครับ ต่อไปนะครับคุณพ่อ หม่องเตงวิจิตรนะครับ คุณพ่อจิงจอวิจิตรนะครับคุณพ่อหม่องเตงวิจิตรคุณพ่อจิงจอวิจิตร คุณแม่แสงนีนประดิษฐ์นะครับ คุณแม่แสงนีนประดิษฐ์ คุณพ่อ ตาลอุทัยโอฬารนะครับ เวลาเข้ามาต้องเข้ามาทางด้านซ้ายนะครับแล้วออกด้านขวานะครับมันจะบดโจรกัน ครับ คุณพ่อตาลอุทัยโอฬารนะครับ ต่อไปคุณหมอพีรพงศ์ประชาเรือนรัศมี ครับ ต่อไปพ่อหลวงทวัฒน์คำปูนะครับ ต่อไปนะครับคุณแม่ใหม่อินตขัดนะครับคุณแม่ใหม่อินตขัด ต่อไปคุณพ่ออำพันธ์บุญไทยใหญ่นะครับ คุณพ่ออำพันธ์บุญไทยใหญ่ คุณแม่อุดรมาลีรัตนานนท์นะครับ คุณแม่อุดรมาลีรัตนานนท์ ต่อไปพ่อเฒ่าทูลมั่นวิเชียรนะครับ ตัวแทนตัวเองเนาะ พ่อเฒ่าทูลมั่นวิเชียรนะครับ ต่อไปแม่อุ้ยตองจันคำนะครับ แม่อุ้ยตองจันคำต่อไปคุณพ่อนิเวศพงตานะครับ ต่อไปคุณแม่บางออนมณีสกุลชัย นะครับ ต่อไปคุณพ่อนิพนธ์คุณแม่สุคนธาพลพยัคฆ์กุล นะครับ ต่อไปคุณพ่อประพันธ์ทิพาคำ ต่อไปคุณแม่พินธานา นะครับ ต่อไปนะครับคุณพ่อสมเพชรธานาจากผาบองนะครับ ต่อไปตัวแทนของร้อยตำรวจตรีประภัสอ่องสิรินะครับ ต่อไปคุณแม่จันบานคุณแม่ยุพาชัยบุตรนะครับ ต่อไปนะครับ พ่อหลวงทวัฒน์คำปู ต่อไปนะครับคุณแม่พิมพ์ทองเสมอสายใจ เดินออกด้านนี้เลยนะครับ ต่อไป ตัวแทนน้องนฤเบศยืนยงพัฒนาเลิศนะครับ ต่อไปคุณพ่อจรินมหาชัย